อืมตอนนี้พ่อแม่แล้วก็แฟนของฉันที่อยู่ข้างบนโน้นน่ะจะเป็นยังไงบ้างนะ
นี่แกมีแฟนจริงเหรอเนี่ยเจ้าบัดดี้
อ้าวก็มีจริงๆดิบัดดี้ทั้งหล่อขนาดนี้จะไม่มีได้ไง
ว่าแต่แฟนแกเป็นกระต่ายเหมือนกันไหม
ไม่ใช่แฟนของบัดดี้อ่ะเป็นหมาชิบะต่างหาก
อ่าเป็นไรนะ
ชิบะไง
เออแล้วตอนแกสองคนแบบนั้นกันมันทำกันแบบไหนวะ
ไอ้ยอย่าไปยุ่งเรื่องนั้นของบัดดี้ได้ไหม
เออโอเคโอเคขอโทษแล้วกันนะ
อืมบัดดี้คิดถึงบัดดี้คิดถึงชิบะ
เออนะ แกยังดีนะเนี่ย ที่มีแฟนอ่ะ
เอาดึงไปเข้าเรื่องตัวเองซะงั้น
เฮ้ยก็จริงนี่นะแกยังมีคนให้คิดถึงแกยังมีคนให้รักแต่ฉันนี่ดิ
นี่บัดดี้ดูออกนะ ว่านายอ่ะก็มีคนที่รักเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ฮึ ทำเป็นรู้ดี
นี่บัดดี้อ่ะมีอายุเป็นหมื่นๆปีแล้วนะเรื่องแค่เนี้ยบัดดี้ดูแป๊บเดียวบัดดี้ก็ดูออกแล้ว
เออถ้าแกดูออกว่า ฉันชอบเธอ และแกดูออกไหมวะ ว่าเธอชอบฉันไหมอ่ะ
อืมถ้าตามประสบการณ์ของบัดดี้นะเธอก็ชอบนายเหมือนกันนะ
แล้วทำไมเธอถึงไม่ยอมรับรักฉันวะ
โอ้ยบัดดี้ไม่ได้มีพลังวิเศษรู้ใจคนหรอกนะเรื่องนั้นบัดดี้ไม่รู้หรอกรู้แค่ว่านายอ่ะลำบากหน่อยละกันเพราะว่าทั้งสองคนอ่ะต่างก็รักนายทั้งคู่เลยเนี่ย
เออ รู้แล้วนะ แกว่าฉันควรเลือกใครดีวะ คนที่ฉันรักหรือว่าคนที่เขารักฉันดี
โอ้ยเรื่องนั้นบัดดี้ก็ไม่รู้อีกหรอก แต่ถ้าเป็นบัดดี้นะบัดดี้อยู่กับใครแล้วมีความสุขบัดดี้ก็จะเลือกคนนั้นแหละถึงแม้ว่าตอนสุดท้ายจะต้องเสียใจอย่างน้อยอ่ะบัดดี้ก็ได้ทำตามหัวใจบัดดี้แล้ว
อือหือคมจังเลยนะเนี่ย
แน่นอนบอกแล้วบัดดี้ทั้งหล่อทั้งรวยกวยใหญ่สุ่มแจกเสื้อ nnext นะทุกคนเพียงทุกคนกดไลค์คลิปโอนี้นะแล้วดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะอยากแจกให้คนที่มาดูทุกวันนะครับผมแล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมนะฮะคอมเมนต์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เลขไปรษณีย์อะไรให้ครบนะฮะไม่งั้นส่งของไปให้ไม่ได้นะคะทุกคนครับก็เป็นการสุ่มแจกนะใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนครับถือว่าเป็นกิจกรรมสนุกสนานแล้วกันนะฮะประกาศผลวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะครับ
อ่ะ มา ฉันต้องทำอะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวฉันอ่ะจะช่วยให้นายได้กลับบ้านเร็วๆ นายอ่ะจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับพี่แม็กของฉันอีก
นี่ยายผมหน้าม้าเธอมั่นใจนะว่าเธอจะชนะการแข่งได้อะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันเป็นนักกีฬานะ แค่เนี้ยจิบจิบคู่แข่งของฉันอ่ะก็เป็นสัตว์ทั้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอ ฉันไม่แพ้สัตว์หรอกเว้ย
มั่นใจนะลี่ว่าทำได้อ่ะ
มั่นใจสิพี่ ทำไม พี่โมอิจฉาหนูเหรอ พี่โมคิดว่าพี่โมจะเก่งกว่าหนูเหรอฮะ
ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น ฉันแค่เป็นห่วงเธอเฉยๆอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะยังไงอ่ะ การแข่งครั้งเนี้ย ฉันก็ชนะอยู่แล้ว พี่แม็กคะ พี่แม็กไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูอ่ะจะทำให้เจ้ากระต่ายออกจากบ้านพี่แม็กเองค่ะ
เออโอเคครับน้องลี่สู้ๆแล้วกันนะครับ
โอ๊ย ค่ะพี่แม็ก
โอ้ยงั้นเอาแล้วนะบัดดี้จะนับหนึ่งถึงสามและเธอก็จะว้าไปเลยนะเข้าใจไหมบัดดี้ได้ลงชื่อเป็นบัดดี้ไว้แล้ว
อืมฉันพร้อมแล้ว
เอาละนะหนึ่งสองสาม
เอ้ยนี่นี่ที่ไหนกันเลยเนี่ยเอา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 อะไรเนี่ยเอานี่นี่นี่ทำไมไม่มีบอกกติกากันเลยล่ะเนี่ยโอ๊ยแล้วแล้วทำไมต้องวิ่งกันแบบนั้นด้วยล่ะค่อยๆเดินดิวะไอ้ไอ้แมงตัวนั้นน่ะทำไมต้องวิ่งด้วยวะค่อยๆเดินกันดิวะโอ๊ยฉันจะถึงพื้นแล้วเนี่ยโอ๊ยทำไมต้องวิ่งกันด้วยเนี่ยเดินช้าๆหน่อยก็ได้โอ๊ยทำไงดีอะเพิ่งตกกันไปแค่สองคนเองอะฉันจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ยไม่ได้ฉันต้องได้ที่หนึ่งให้ได้เพื่อพี่แม็กเพื่อพี่แม็กถ้าไม่ได้ที่หนึ่งอะพี่แม็กต้องคิดว่าเราเป็นคนไม่เอาไหนแน่เลยอะ ฉันไม่ยอมแพ้พี่โมหรอกนะ ฉันเป็นนักกีฬาฉันต้องชนะให้ได้ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว อ่ะโอเค เฮ้ย เอ้ยโอ้ยแพ้แล้วโอ้ย ฉันแพ้แล้วว่ะ
เออเอออ่ะอ่ะน้องลี่แพ้เหรอ
มันมันมันยากขนาดนั้นอ่ะใครจะไปชนะได้วะ
โอ้ยบัดดี้ก็บอกแล้วไงว่ามันยากบัดดี้บอกแล้วไงว่าถ้าไม่มั่นใจก็อย่าลงแข่งเห็นไหมตอนเนี้ยบัดดี้เหลือบัตรแค่สองใบแล้วเนี่ยแล้วจะทำยังไงต่อแล้ว
เออเดี๋ยวฉันลงแข่งเองบัดดี้
ฮะ
เออแกมั่นใจเหรอว่าแกจะลงแข่งอ่ะ
เออฉันไม่มั่นใจหรอกนะว่าฉันจะชนะไหมอ่ะแต่ฉันสัญญากับแกแล้วกันว่าฉันจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ
บัดดี้เหลือบัตรแค่สองใบแล้วนะ
เออรู้แล้วนะ
ถ้าเกิดสองครั้งนี้ไม่ได้ที่หนึ่งบัดดี้จะไม่มีทางได้กลับบ้านอีกเลยนะ
แม็กไหวจริงเหรอ
อืม บัดดี้ฉันสัญญาฉันจะทำให้ดีที่สุดนะ
ฝากแกด้วยแล้วกันนะเอาดีๆล่ะเอานะหนึ่งสองสาม
เอ้ยอ้ายเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเออเอออ่ะเอ้ยอ้ายโอ้ยเอาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยยากจังวะเฮ้ยเอ้ยมามาอ้ายไงบาดบาดบาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่ไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้ยยังไม่มีใครเข้าเป็นใช้เว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเพื่อบัดดี้เพื่อบัดดี้โอเคผ่านแล้วผ่านแล้วหนีไปดิหนีไปดิอย่าบังโอ้จะบังทำไมวะเนี่ย โอเคโอเคโอเครอดมามาอีกนิดเดียวนิดเดียวมาอ้าไม่ถึงได้ไงวะโอ้โอ้ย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 อย่าพึ่งนะเอ้ยเออ เอ้ยบัดดี้โอ้โห โอ้ยวันนี้เป็นอะไรของกูเนี่ย โอเคโอเคเพื่อเจ้าบัดดี้เพื่อเจ้าบัดดี้เราต้องทำไม่ได้เราต้องทำไม่ได้มามาโอเครอแป๊บกระโดดโอเคฉันใจฉันได้แล้ว ได้ที่หกเฉยที่สี่นี่หว่า ไม่ผ่านว่ะ ขอโทษนะบัดดี้
อ้าย บัตรสุดท้ายแล้วบัตรสุดท้ายแล้วบัดดี้ไม่ได้กลับบ้านแน่ๆเลยพ่อแม่ บัดดี้ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านอีกแล้ว
ฉันก็บอกแล้วไงว่าด่านมันยากขนาดนั้นไม่มีใครผ่านหรอกเว้ยถ้าอยากกลับบ้านนะนะก็ไปออกข่าวดิแล้วให้นักกีฬาระดับโลกอ่ะเข้ามาช่วยแข่งไง
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ ทำแบบนั้นอ่ะ ถ้าเกิดคนอื่นเขารู้ว่าบัดดี้พูดได้อ่ะ บัดดี้อาจจะถูกจับไปทดลองถูกจับผ่า
อะ
ถูกตัดแขน
ฮะ
ตัดขาผ่าสมอง
เฮ้ย
เอาไปวิจัยแน่อะ
อะ ไม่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 อย่าบอกใครนะไม่เอาไม่เอาบัดดี้ไม่อยากโดนผ่า
แล้วทีนี้จะทำไงกันดีอ่ะฉันก็ไม่ผ่านน้องลี่ก็ไม่ผ่านอ่ะ
จะทำไงได้เหรอพี่แม็กก็ต้องให้ไอ้เจ้ากระต่ายนั่นน่ะแข่งเองไปเลยดิ
ก็บอกแล้วไงว่าบัดดี้ไม่เคยแข่งชนะเลยขืนบัดดี้ไปแข่งเองบัดดี้ก็แพ้อยู่ดีบัดดี้ก็ไม่ได้กลับบ้านสิ
โอ๊ยเรื่องมากพี่แม็กหนูว่านะปล่อยไอ้เจ้ากระต่ายมันอยู่ที่นี่ไปเลยไม่ต้องไปสนใจมันหรอกจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันเราไม่ต้องไปสนใจหรอกพี่แม็ก
เอ้ยนี่ บัดดี้ขอเถอะนะอย่าทิ้งบัดดี้ไปนะ บัดดี้ไม่มี บัดดี้ไม่มีใครแล้วบัดดี้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ อย่าทิ้งบัดดี้ไปนะแม็ก แกจะไม่ทิ้งบัดดี้ใช่ไหมอ่ะนี่ทุกคน อย่าทิ้งบัดดี้นะบัดดี้ขอร้องอย่าทิ้งบัดดี้เลยนะ
เออฉันไม่ทิ้งแกหรอกนะ
เออพี่แม็ก
เอ้ย ฉันรู้แล้วตอนอยู่โรงเรียนน่ะ โมเรายังเหลือโมอยู่ไม่ใช่หรอ
เออไม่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 เอานะ ฉันไม่เอาอ่ะ
โมฉันว่าโมทำได้นะโมแข็งแรงโมเคยเป็นนักกีฬาแถมโมยังฉลาดมีไหวพริบดีกว่าพวกเราอีกอ่ะฉันว่าโมทำได้นะโม
นี่ถ้ามีคนเก่งแล้วทำไมไม่บอกแต่แรกนี่เธอช่วยบัดดี้หน่อยสิ
เออไม่อ่ะ ฉัน ฉันไม่ทำอ่ะ
บัดดี้ต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต บัดดี้ไม่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่แล้วไหนจะแฟนบัดดี้อีกสงสัยมันต้องไปเอาผัวใหม่แน่เลย
นี่ไม่ต้องมาพูดแล้วนะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันทำไม่ได้หรอก นายไปขอร้องคนอื่นเถอะนะ
โมฉันเชื่อนะว่าโมทำได้อ่ะโมช่วยบัดดี้มันหน่อยเถอะนะ
นี่มันโอกาสสุดท้ายแล้วนะ กดดันเกินไปอ่ะ ฉันไม่ทำหรอก
แต่บัดดี้อ่ะก็อยากให้เธอลองเหมือนกันนะ
นี่จะมาฝากความหวังไว้ที่ฉันทำไมเล่า
ก็มันไม่มีทางแล้วนี่ต่อให้บัดดี้แข่งเองหรือไปให้คนอื่นแข่งมันก็มีค่าเท่ากันน่ะบัดดี้ไว้ใจเธอมากกว่านะอยากให้เธอเป็นคนที่ไปลงแข่งครั้งสุดท้ายให้กับบัดดี้
เออแต่ว่าฉัน
โม โมรู้ไหม ว่าที่เราแอบชอบโมอ่ะเพราะอะไร
เอ้ยนี่ไอ้เจ้าแม็กมันใช่เวลาไหมเนี่ย
เออ ที่เราแอบชอบโมอ่ะ เพราะเวลาพ่อโมอ่ะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งเป็นคนนิสัยดี ชอบช่วยเหลือทุกคนในโรงเรียนโมเป็นประธานนักเรียนที่ทุกคนในโรงเรียนต่างรักโมทุกคนเลยแถมยังเป็นนักกีฬาโรงเรียนเอาเหรียญทองให้โรงเรียนเราตั้งมากมายโม ฉันเชื่อนะว่าโมทำได้อะต่อให้มันจะไม่สำเร็จก็เหอะอย่างน้อยอะโมที่ฉันรู้จักอะก็ต้องลองทำดูสักครั้งหนึ่งไม่ใช่หรอ
เออแม็ก
นะช่วยบัดดี้เถอะนะบัดดี้ไม่มีทางแล้วจริงๆ
เออบัดดี้
นะโม
เออก็ได้
เย้เฮ้ยเฮ้ยขอบใจนะ
แต่เป็นพรุ่งนี้นะ วันนี้ขอไปทำใจก่อนอะ
อืม งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะโมเราเชื่อว่าโมทำได้
อ่ะอ่ะนี่บัดดี้เป็นกขคหรือเปล่านะ
ใช่แกไปไกลเลยบัดดี้
เอ้า
มีความสุขกันจังเลยนะ ฉันน่ะไม่ยอมให้เรื่องนี้มันจบง่ายๆแบบนี้แน่ ฉันไม่ยอมให้เธอชนะฉันแน่ พี่โม
ฉันมันทำอะไรเกินตัว อาจดูไม่เจียมหัวใจที่ไปรักเธอ รู้ว่าต้องเจ็บ แต่พร้อมที่จะเจอกับ